ใช่ครับต้องตรงเป๊ะ ไงก็ได้หรือมาที่ ที เอส เอ็ม นะด้านระวังนะเอ็นมินคม
จัดให้ตอนมาเทใน
กดที่นาน เรื่อย
มือหนึ่งอยู่ฟรี
เริ่มได้เลยอ่ะ
รอบมัน
อันนี้ใส่สักห้าสิบได้เลยยัง
ของมันอยู่แล้วครับ
ห้าสิบเลยนะ
ครับ
ตรงนี้กระจกกันกระสุน
อันนี้กี่ฟันนะกี่ฟันสองพันสี่
ทะลุไม่ได้หรอก ของพิเศษ
กันกระสุนปลาน่ะแต่กระสุนทะลุ
เวลาพี่หนึ่งมาลองปืนแกก็มาลองตรงนี้
มัน
ต่อเลื่อนโต๊ะ
จะต้องมาที่ขนาดยังคิดว่าครับคุณจะ
ห้าสิบคูณห้าสิบ
อ้าวที่หมายห้อย
ใช่เลยอ่ะ
พุ่งจี๊ดจี๊ดออกเลย
เออลืมไปเลยเพื่อเลือดพุ่งออก
แล้วเครื่องจะได้ใช้ ผมไปผมไปส่งหลายที่แล้วเขาจอดเนี่ยผมจะได้